กราบสวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับ จับตาการท่าเรือครับกองหน้า สี่ คนจะลงเล่นกันยังไงครับ ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้การแข่งขันไทยลีกจะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้ง ซึ่งจะเริ่มโดยศึกนัดตกค้าง ระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดปะทะกับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที โดยจะถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็น บี ที นะครับ ความน่าสนใจของนัดนี้ครับนอกจากจะเป็นการพบกันของ สอง ทีมชั้นนำที่ได้สิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ ยังเป็นการที่แฟนบอลจะได้เห็นฟุตบอลเกมรุกมาฟาดแข้งกันครับ ซึ่งก็น่าจะสร้างความสนุกให้คนดูไม่น้อยเลยครับ ถ้าพูดถึงเรื่องบอลเกมบุกคงต้องยกให้การท่าเรือ เอฟ ซี เป็นอันดับหนึ่ง เพราะจาก สิบห้า นัดที่ผ่านมา พวกเขาครับยิงประตูคู่แข่งไปมากถึง สามสิบแปด ลูก คิดเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ สองจุดห้าสาม ลูกต่อหนึ่งเกม ซึ่งมากที่สุดในไทยลีกครับ การท่าเรือ เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้อุดมไปด้วยนักเตะแนวรุกระดับพระกาฬครับ ซึ่งณปัจจุบันพวกเขามีกองหน้าอาชีพระดับหัวแถวของไทยลีกอยู่ถึง สี่ คนในทีม นั่นก็คือเซร์คิโอ ซัวเรซ หัวหอกชาวสเปนครับ เนลสัน โบนีญ่า ดาวยิงชาวเอลซัลวาดอร์นะครับ อดิศักดิ์ ไกรษร ยอดดาวซันโวชาวไทย และอีกคนที่เพิ่งย้ายมาใหม่ครับ คือยานนิค โบลี่ เพชฌฆาตชาวฝรั่งเศส ที่คว้าตัวมาจากราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี โดยทั้ง สี่ คนครับต่างมีสถิติการทำประตูที่สุดยอด และอยู่ในระดับท็อปในซีซั่นนี้ครับ เซร์คิโอ ซัวเรสยิงไปแล้ว เก้า ประตูจาก สิบห้า นัด อดิศักดิ์ ไกรษรยิงไป เก้า ประตูจาก สิบสี่ นัดครับ ยานนิค โบลี่ครับยิงไป แปด ประตูจาก สิบสี่ นัด เนลสัน โบนีญ่า สี่ ประตูจาก เจ็ด นัดครับ รวมแล้วครับทั้ง สี่ คนนี้สามารถทำประตูได้ถึง สามสิบ ลูก การที่มีกองหน้าระดับพระกาฬถึง สี่ คนในทีม ย่อมเป็นเรื่องที่ดีครับ และอีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวของโค้ชอู๊ดกุนซือของการท่าเรือ เอฟ ซี ว่าจะจัดทัพกันอย่างไรถึงจะลงตัวครับ การจะส่งกองหน้า สี่ คนลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเดียว เป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงมากครับ และคงทำให้ระบบทีมขาดสมดุล ดังนั้นครับ โค้ชอู๊ดจะต้องหาทีมที่ลงตัวมากที่สุดครับสำหรับ สิบเอ็ด คนแรก แล้วจะเป็นใครเป็นตัวจริง ใครจะต้องนั่งสำรอง หากให้วิเคราะห์ครับ คนที่น่าจะการันตีตัวจริงมากที่สุด ก็คือเซร์คิโอ ซัวเรส กองหน้าชาวสเปน เพราะเขาลงเล่นทุกนัดตลอด สิบห้า เกมแรกครับ แถมยังสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบ หลากหลายตำแหน่งด้วยนะครับ ซัวเรสเป็นกองหน้าตัวเป้าก็ได้ ตัวริมเส้นก็ได้ครับ หรือจะถอยลงมาเป็นกองหน้าตัวต่ำก็ได้ เขามีทักษะและเซนส์ฟุตบอลที่ดี อีกทั้งยังมีการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม ซึ่งผมเชื่อว่าซัวเรสในเลขที่สองนี้ครับ จะต้องยืนลงมาต่ำกว่าเดิมนิดหน่อย และคอยจ่ายทำทางให้เพื่อนมากขึ้น ส่วนอีกคนที่น่าจะการันตีตัวจริงก็คือยานนิค โบลี่ที่เพิ่งย้ายมาใหม่ครับเพราะการท่าเรือ เอฟ ซี คงไม่คว้ามาร่วมทีมโดยคิดจะเอามานั่งเป็นสำรองแน่ๆครับอีกทั้งโบลี่เป็นกองหน้าที่มีรูปร่างสูงใหญ่แข็งแกร่ง เล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับซึ่งเป็นจุดที่การท่าเรือกำลังขาดพอดีครับฉะนั้นโบลี่ครับจะเข้ามาเพิ่มเติมมิติเกมรุกให้กับการท่าเรือได้ไม่น้อยครับสำหรับอีกหนึ่งตำแหน่งที่ว่างครับหากโค้ชอู๊ดเลือกที่จะเล่นในระบบ สี่ สาม สาม ที่ใช้มาตลอดผมคิดว่าน่าจะเป็นอดิศักดิ์ ไกรษรที่จะได้เล่นเป็นตัวจริงครับเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ ไกรษรฤดูกาลนี้กลับมาแจ้งเกิดได้อีกรอบหลังจากฟอร์มตกไปพักหนึ่งในช่วงที่อยู่กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอก็เรียกได้ว่าเป็นกองหน้าจมูกมดนั่นเองนะครับและมีการจบสกอร์ที่ค่อนข้างไว้ใจได้ถ้ามีโอกาสแล้วก็ใช้ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ครับซึ่งการมายืนจับคู่กับยานนิค โบลี่นะครับน่าจะดูลงตัวไม่น้อยโดยให้โบลี่เป็นตัวพักบอลหรือตัวจู่โจมแล้วอดิศักดิ์ครับก็เป็นคนคอยเก็บตกจังหวะสองซึ่งน่าจะเข้าทางเจ้ากอล์ฟที่จมูกไวและเข้าฮอสได้ดีครับส่วนในรายของเนลสัน โบนีญ่าด้วยสภาพร่างกายที่ยังไม่ฟิตเต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อนโดยตัวเขาครับมักจะยืนในระยะได้ไม่ครบ เก้าสิบ นาทีดังนั้นการให้เขาเป็น super sub ที่คอยเปลี่ยนเกมในช่วง สามสิบ นาทีสุดท้ายจึงน่าจะเหมาะสมที่สุดครับโบนีญ่ามีจุดเด่นคือ speed และความเร็วดังนั้นการที่เขาลงสนามมาในช่วงหลังกองหลังคู่แข่งก็เริ่มจะหมดแรงแล้วครับจึงทำให้เขาได้เปิดโหมดโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพและทั้งหมดคือการวิเคราะห์แนวทางการเล่นของการท่าเรือ เอฟ ซี ในช่วงเลกที่สองที่พวกเขามีกองหน้าระดับท็อปถึงสี่คนอยู่ในทีมส่วนในเรื่องจริงจะแม่นยำแค่ไหนจะถูกต้องแค่ไหนครับก็ต้องไปดูกันในสนามวันอาทิตย์นี้ครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ